สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู red dot ปืนสั้นที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดจอกว้างที่สุด เล็งง่ายที่สุด และคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด นี่เลยครับ
Holosun 507 Competition Red Dot ปืนสั้นสายแข่งขันตัวล่าสุดจาก Holosun มาในกล่องพลาสติกแข็งอย่างดี ในกล่องจะมีใบรับประกันคู่มือการใช้งานแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์สกรูสำหรับติดตั้ง red dot เครื่องมือตั้ง dot และนี่ครับพระเอกของงานบอกเลยว่าเป็น Holosun ตัวแรกในชีวิตผมเลย เนื่องด้วยขนาดความใหญ่โตของมันเนี่ยทำให้ผมเปิดใจอยากลองใช้ Holosun ขึ้นมาเลยครับ window size ขนาด 1.1 นิ้วฮะดูครับวางเทียบกับ EOTech ครับ <laughs> และเราสามารถปรับเส้นเล็งได้ถึง 8 แบบครับ สะดวกมากจะยิงละเอียดก็ได้ จะยิงฉับไวก็ได้ ปรับง่ายๆไม่ยากฮะแค่กดปุ่มลบค้างไว้ 3 วินาที เสร็จ อายุการใช้งานแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 50,000 ชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้นมี option Shake Awake ถ้าปืนไม่ได้ใช้ red dot จะดับให้เอง ถ้าหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่ red dot ติดอัตโนมัติครับ แล้วถ้าพูดถึงความอึดถึกทนเนี่ย housing ของ Holosun ตัวนี้ผลิตจากอลูมิเนียม 7075 T6 วัสดุเดียวกับที่ใช้ผลิตปืนเลย ฉะนั้นหายห่วงได้เลยครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 หมายความว่าป้องกันน้ำได้ที่ความลึกสูงสุด 1 เมตร เป็นระยะเวลา 30 นาที ฉะนั้นตากฝนแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วถ้าเทียบกับ SRO ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันล่ะ ขนาดใกล้เคียงกันครับ แต่ผมชอบของ Holosun มากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าหน้าจอ window แบบสี่เหลี่ยมเนี่ยรับภาพได้กว้างกว่า เมื่อเทียบกับ window ที่เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ window แบบสี่เหลี่ยมมากกว่าก็คือเรื่องของ parallax ครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย dot เก่าผมเนี่ยจะค่อนข้างมี fish eye effect ครับ ขอบจอเนี่ยมันจะยืดยืดนูนๆนิดนึงเหมือนใช้เลนส์วายถ่ายรูปครับ อันนี้ผมเพิ่งสอยสดๆมาจาก PP Tactic เลยนะฮะ ค่าตัวอยู่ที่ 15,000 ปลายๆฮะ ถือว่าโอเคเลย รับประกันอีกตั้ง 2 ปี
บอกเลยว่าเป็น dot ที่โคตรคุ้มครับ ไปลองยิงกันไหมไป